ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะลดลายเฉียงที่เป็นลายด้านหน้า หลังจากที่เราลดลายเฉียงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางด้านขวา เราจะลดเฉพาะด้านถูกนะ ด้านขวาเราจะลดด้วยลาย K2 Together ฝั่งด้านซ้ายลายที่ใช้ลดคือ SSK แถวที่จะลดก็คือ pattern แถวที่ 1 กับแถวที่ 3 การถักจะเปลี่ยนจากการถักวนวงกลมเป็นการถักพลิกกลับไปมาค่ะ ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นรหัส VE013 EP นี้จะเป็น EP 3 เราจะมาถักอังสะของพระสงฆ์ต่อนะคะ เป็นคลิปที่ 3 ค่ะ หลังจากที่เราถักตาม EP 2 สูงขึ้นมานะคะ ตรงนี้ 25 เซน ถ้านับจำนวนลายพี่เมย์ถักทั้งหมด 22 ลายนะคะ นับตัวลอนนี้นะ 22 ลาย พอได้ครบ 22 ลายเสร็จแล้วนะ ให้เราถักแถวที่ 1 วนรอบ พอถักแถวที่ 1 วนรอบเสร็จแล้วนะ เราจะแบ่งชิ้นงานออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน ตอนที่เราเริ่มต้น 152 หาร 2 มันจะได้ 76 ใส่ marker ที่จุดแรกแบบนี้นะคะ แล้วเรานับไป 76 แล้วใส่ marker คั่นข้างหลัง เราจะแบ่งชิ้นงานออกเป็น 2 ส่วน เอา marker สีแตกต่างกันนะคะ เวลานับก็นับเรียงไปเลย 76 ค่ะ เราแบ่งชิ้นงานเป็น 2 ส่วนแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ 76 ใส่ marker ฝั่งนี้ 76 นะคะ แล้วจุดนี้ใส่ marker 2 อัน สีต่างกัน อันนี้เป็นด้านฝั่งขวามือ อันนี้ฝั่งด้านซ้ายมือ ฝั่งด้านขวามือคือตัวนี้ คือทางฝั่งนี้นะคะ ดูงานแบบนี้นะ อันนี้คือขวามือ อันนี้คือซ้ายมือ เวลาเราลดนะคะ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เป็นเส้นทะแยงอะค่ะ เส้นทะแยง เราจะถักเส้นทะแยงสูงขึ้นมา 5 เซนก่อนที่เราจะลดแขน ตอนนี้จะลดแค่ตรงช่วงที่เป็นเส้นเฉียงตัวนี้นะคะ ตรงอังสะนี้นะ ช่วงแรกเราจะยังไม่ได้แบ่งชิ้นงานนะคะ มันจะถักพลิกกลับไปมา ลายจะเปลี่ยนจากการถักวนวงกลมเป็นการถักตัวลายแผ่น วิธีถักลายแผ่น ให้คุณสังเกต pattern นะคะ แถวที่ 1 มันจะถักเหมือนวงกลม ก็คือ knit all อันนี้คือด้านถูก แถวที่ 3 ถักเหมือนลายวงกลม ก็คือลาย knit yarn over slip knit จุดที่มันแตกต่างก็คือแถวที่ 2 กับแถวที่ 4 จะเป็นแถวที่ถักด้านผิด ด้านผิดเราจะถัก knit นะคะ แต่ถ้าเป็นลายวงกลมเนี่ย แถวที่ 2 มันจะถัก purl เห็นไหมคะ ย้อนกลับไปดูที่ EP 1 นะคะ พี่เมย์มีสาธิตวิธีการถักลายแผ่นตัวนี้ แล้วก็ด้านในที่ mark สีชมพูตัวนี้ 2 กับ 4 คือลายที่เป็นด้านใน 1กับ3เป็นลายที่อยู่ด้านนอก วิธีถักสาธิตให้ดูแล้วตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นตอนที่ถักลายนี้ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะที่ EP 1 นะ ดู EP 1 ให้เข้าใจต่อไปเราจะถักด้วยลายนี้นะคะวนวงกลมเราไม่ถักแล้วนะ เราต้องถักสูงขึ้นมาทั้งหมด5เซน5เซนถ้าคำนวณออกมาเราก็จะได้ประมาณ9ลาย และยังไม่ได้แยกหน้ากับหลัง มันพอมันถักตัวนี้เสร็จแล้วมันพลิกกลับวนกลับมาแล้วมาลดอีกด้านหนึ่ง ด้านฝั่งที่เป็นขวามือเราดู marker ที่อยู่ด้านขวามือที่เป็นสีส้มตัวนี้ เวลาลดใช้ K2 together ด้านที่เป็นสีม่วงเวลาลด นะคะใช้ SSK ช่วงแรกจะยังไม่ได้ใช้ K2 together กับ SSK ช่วงแรกถักแบบนี้ หลังจากที่ถักแถวที่1เสร็จแล้วนะคะ แถวที่2 pattern ถัก knit นะ ถัก knit ด้านผิดนะคะ เราจะยุบห่วงค่ะ ยุบห่วงมา4ห่วง พยายามให้มันเป็นเลขคู่ไว้ก่อนนะคะช่วงแรก ถักด้วยลาย knit นะคะ knit ห่วงที่1 knit ห่วงที่2ยกห่วงในข้ามห่วงนอกนับ1 knit ยกข้ามนับ2 knit ยกข้ามนับ3ยกข้ามนับ4เราจะปลดทั้งหมด4ครั้ง หลังจากนั้นเราถักด้วยลายนิดค่ะ ด้านฝั่งที่เป็น marker ตัวที่เป็นสีส้มเนี่ยเราลดก่อนนะคะ ถักด้วยลาย knit วนไปจนสุดแถวเลยนะ แล้วอีกด้านหนึ่งมันจะไปลดด้านถูกอันนี้เป็นด้านผิดนะคะสำหรับการปลดห่วงช่วงแรก เราถักด้วยลาย knit นะคะวนมาจนถึงห่วงสุดท้ายตรงนี้เลยทีนี้เรามาดูนะตรงนี้มันจะเป็นช่วงแหวกออกไปอย่างนี้ค่ะเราจะเชื่อมต่อ รอยแหวกตรงนี้นะใช้เข็มโครเชต์ช่วย ดึงห่วงตรงนี้ขึ้นมา เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยแหวก แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในห่วงมนิด ห่วงที่ดึงจะเป็นห่วงแรกที่เราทำการลด แล้วฝั่งทางด้านที่เป็นสีม่วงนะคะหมุนกลับมาเป็นด้านถูก ฝั่งตรงที่เป็น สีส้มตัวนี้เราลดฝั่งทางด้านผิด ฝั่งด้านสีม่วงต่อไปเราจะปลดห่วงนะคะ เราจะปลดห่วง4ห่วง ปลดด้านถูก เราถัก knit ก่อนเลยห่วงแรกห่วงที่หนึ่ง ยกข้าม ต่อไปห่วงที่สอง ยกข้าม ถัก knit นะคะ ยกข้ามสามนะ ถัก knit ยกข้ามสี่ตรงนี้มันจะเป็น ตรงฝั่งที่เป็นลายเฉียง อยู่ใต้รักแร้ฝั่งก่อนเอียง คือช่วงนี้เราจะตัดตรงนะคะหลังจากนั้น เราจะถัก pattern แถวที่สาม แถวที่สามผังลายถักด้าน knit ด้าน knit คือด้านถูกนะคะแล้วลายที่ถักก็คือลาย knit yarn over slip knit ทีนี้เวลาถักต้องลงช่วงจังหวะลายให้ถูกนะลาย knit มันจะลงตรงนี้ คุณดูลายตัวนี้นะ เนี่ยค่ะนี้ลาย knit ลาย knit ลาย knit มันจะเป็นทางมาแบบนี้ เนี่ยค่ะถ้าเราดูลายอันต่อไปถักลาย knit เริ่มด้วยลาย knit ก่อนแล้วก็ yarn over slip บัดไหมลงแล้วถัก knit ลาย knit มันจะต้องตรงกับลายนะคะ pattern คือ knit yarn over slip knit slip นะคะ knit yarn over slip knit เราต้องปัดไหมลงไม่งั้นเราถักไม่ได้ เป็นแถวที่สามถักแถวที่สามวนมาจนถึง ฝั่งทางด้านนี้ สองห่วงสุดท้าย เดี๋ยวเราจะลดนะคะเราจะลดด้านถูก เหลือสองห่วงนี้นะ ไปเราจะลดแถวเว้นแถวนะคะโดยที่สีส้มจะลดด้านที่เป็นด้านโชว์งานส่วนสีม่วงจะลดด้านที่เป็นด้านผิด สีส้มเวลาลดถักมาเหลือสองห่วงแบบนี้แล้วก็ลดโดยการที่รวบห่วงนะคะ K2 together รวบสองห่วงนี้เข้าด้วยกัน ลายมันจะเอียงแบบนี้ พอเรารวบสองห่วงเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกงานกลับแถวต่อไป เราจะถักแถวที่สี่แถวที่สี่ pattern คือ purl yarn over slip purl นะคะทีนี้เราต้องดูลายให้ดี มันจะถักตามลายของแถวแรก เนี่ยค่ะ yarn over มันจะอยู่ตรงนี้ ลาย purl มันจะอยู่ตรงนี้ สังเกตจากลายด้านแถวที่ผ่านมา นี่นะคะ อันนี้มันขึ้นมาแล้วเส้นหนึ่ง นี่ขึ้นมาเส้นหนึ่ง นี่ขึ้นมาเส้นหนึ่ง ถ้าเป็นการถักด้านถูกมันจะเป็นการถัก knit ถ้าเป็นด้านผิดมันจะต้องถัก purl พอเราย้อนกลับมาแบบนี้ ด้านผิดเราเริ่มถัก purl ค่ะ ถัก purl ปัดไหมลง yarn over slip ไหมอยู่ข้างหลัง แล้วเราค่อยถัก purl ดูช่วงจังหวะลายให้ดีนะคะ ลายจะต้องตรงกันนะ ปัดไหมลง แล้วเราก็สลิป ปัดไหมขึ้นมาแล้วถัก purl ลายมันจะต้องตรงกันค่ะ ตัวที่เป็นลาย V แบบเนี้ย มันจะต้องตรงกันแหลมๆเลย ที่มันเป็นลายแหลมเพราะมันเป็นการสลิป ลายสังเกตไม่ยากนะ เนี่ยอันนี้เป็นลายแหลม yarn over slip แล้วก็ปัด purl ข้างหน้า ถักไปจนสุดเลยนะคะ แถวนี้ แล้วก็ด้านสีม่วงมันจะลดด้านถูกค่ะ หลังจากที่เราลดฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็ถักย้อนกลับแถวที่4 พอถักแถวที่4มา เรามาดูวิธีลดด้านที่เป็นสีม่วง สีม่วงมันจะลดด้านถูกเท่านั้นนะคะ สีส้มจะลดด้านผิด ลายที่มันจะลดนะคะ หลังจากที่เราพลิกกลับมาแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปมันจะลดเฉพาะด้านถูกทั้งสองด้าน นั่นก็คือ2ห่วงตอนเริ่ม แล้วก็2ห่วงสุดท้าย 2ห่วงตอนเริ่มที่เป็นสีม่วง เราก็ดูลายด้วยนะคะว่าแถวที่จะถักต่อไปเป็นแถวอะไร มันเป็นแถวที่1แถวที่1 pattern คือการถัก knit เราก็ slip slip นะคะ สลิป2ห่วงแล้วย้อน แล้วมันจะ knit 2ห่วงข้างหลังพร้อมกัน ลายที่ถักคือ S S K หลังจากนั้นถัก knit เราจะลด1แถวเว้น1แถว จะลดเฉพาะด้านที่เป็นด้านถูกด้านโชว์งานเท่านั้นนะคะ เราถักด้วยลาย knit วนมาจนเหลือ2ห่วงสุดท้ายที่เป็นสีส้ม 2ห่วงนี้เรารวบ K2 together ได้เลย หลังจากนั้นเราก็ถักด้านผิด แล้วทุกครั้งที่เราถักด้านถูก 2ห่วงตรงนี้ S S K 2ห่วงตรงนี้ K2 together เราจะถักลด1แถวเว้น1แถวนะคะ แถวที่เราจะลดก็คือแถวที่1กับแถวที่3ฝั่งทางด้านซ้ายลายที่จะลดก็คือ slip slip knit นะคะ ส่วนฝั่งทางด้านขวา หลังจากที่เรา slip slip knit ด้านซ้ายเสร็จแล้วเราถักวนมา จนมาถึงด้านขวา2ห่วงสุดท้ายฝั่งขวาจบด้วย K2 together และเวลาลดเฉพาะด้านที่เป็นด้านโชว์งานเท่านั้นนะคะ เราจะลดแบบนี้ไปจนความสูงเราได้ประมาณ5เซน slip slip knit ทำแบบนี้นะ สลิปนะคะ เลื่อนห่วงที่1เลื่อนห่วงที่2แล้วใช้ไม้ซ้ายย้อนกลับ ไม้ขวามันจะลงไปอยู่ข้างหลัง นิด2ห่วงข้างหลังพร้อมกัน ลายมันจะเอียงมา หลังจากนั้นเราจะถักตามลาย ลายแถวนี้มันจะเป็นลายแถวที่3ให้ลายมันขึ้นตรงกันนะคะ เราดูช่วงลายให้ดี pattern มันจะเป็น yarn over slip knit แล้วแถวที่4มันจะเป็น yarn over slip purl นะคะ แบบนี้ ตัวนี้ที่มันเป็น yarn over มันไม่ถัก มันถักเฉพาะลาย knit ลายมันจะต้องตรงกัน5เซนมันจะได้ประมาณ4แถวค่ะ เวลาเรานับแถวก็ แถว1แถวลายนะคะ แถวลายคือชุดนี้ แถวลายชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4นับตั้งแต่จุดที่เราลดนี่นะคะ1 2 3อันนี้เป็นจุดที่4 EP ต่อไปเราจะแบ่งงาน จากครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งแล้วเราจะลดฝั่งด้านขวาฝั่งด้านซ้ายออกมาเป็น ตัวเฉียงเป็นตัวเสื้อข้างบนค่ะ แล้วก็ลดรักแร้ด้วยนะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade นะคะ เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ 50 บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใครในคลังนะคะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ